If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
มา คราวนี้เราก็ได้เป็นแล้วนะฮะ โอ้ นี่มันน่าจะรีทู มาแล้วก็ตัดไปตอนที่ทำเครื่องเสร็จเหมือนเดิมนะทุกคน นี่ทำเครื่องเสร็จแล้วไปหาเครื่องทำต่อกันดีกว่าครับทุกคน มาเรามาทำ โอเค รอบรอบเมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปรอบถอดตัดไปกันดีกว่านะครับทุกคน ฆาตกรของรอบนี้คือ วัน เอ็กซ์ Milestone เท่าไหร่ก็ไม่รู้
Sentry going up. It wasn't getting any lighter. Dispenser going up. Wasn't getting any lighter.
มาทุกคนเราเป็นสาย support เนาะเราก็ต้องทำเครื่องถูกไหม แต่มันเออเราไปหาเครื่องอื่นทำดีกว่า นู่นอย่างเครื่องขบวนนู้นมันกำลังไล่ทูไทม์อยู่ ขอให้โชคดี แต่เราต้องทำเครื่อง
Sentry down!
อันไง มันเอา sentry ผมไปแล้ว นี่เราสร้าง sentry บนนี้เลยทุกคนเซนเซอร์เรายังอยู่แล้วก็
Building a sentry.
We can jump.
Sentry down!
เกมไม่ดีแล้ว อ่า
Dispenser down!
มาทุกคนเรามาเล่นฆาตกรกันสักหน่อยแล้วกัน อุ้ยนี่ด่านใหม่ซะด้วย โอ้โห เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ทุกคนด่านใหม่นี่ ไหน เจอแล้วหนึ่งคน โอ้โห เปิดมาก็ไม่โดนเลยอะทำไมเป็นอย่างนั้น อ้าว โอ้โห ติดวิ่งเนตสินะ ติดวิ่งเนตสิ เมื่อกี้ตีอะไรวะน่ะ ติดวิ่งเนตแต่ยังไม่คุมไหลเหรอเนี่ยเออโชคไม่ดีเลย โชคไม่ดีเลยนะเนี่ย ไปคุยกับรากมะม่วง มาเรามาสแกนหาคนกันก่อนเลย โอ้โห เราเจอคน เอ เอฟ เค ครับ ไปเลง โอเคครับ งั้นเราก็มาฆ่าคน เอ เอฟ เค กันก่อนเลยแล้วกันนะ ไปครับ เอ้ย ทำไมเชเลสกี้ทำแบบนี้วะ มา วะหน่อยสิ เอ เอฟ เค กาย ไหนไอเชเลสกี้เมื่อกี้มันไปไหนแล้ว โหเชเลสกี้มันอยู่ข้างล่างงั้นเราเอาเกตหนึ่งสามสามเจ็ดก่อนแล้วกันนะ เอ้ยไม่ใช่เกตนี่หว่า แต่เป็นเชน งั้นเราเปลี่ยนมาเอาเชเลสกี้กันดีกว่า นี่แหละครับเชเลสกี้ โดนไปครับ โดนไป โดนไปอีกแล้วครับ โอ้โห ทำไมมีเกียร์หลุดแบบเนี้ย ทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมมีเกียร์หลุดอะทุกคน โอ้โห โอ้โห ไม่ดีเลย ไม่ดีแล้ว มันจะหลุดไปได้แล้วครับ อย่าให้มันหลุดไปได้ครับ อย่าให้มันหลุดไปได้ครับทุกคน โอเคครับ โอเคได้แล้วครับ มา เอาเกียร์หลุดดีกว่า เกียร์หลุดอยู่ข้างล่างพอดีเลยอะอะ จะมา jump scare เกียร์หลุดกันดีกว่า หวัดดีเกียร์หลุดเอ๋ย เรามา jump scare เอ้ย อะไรนะเนี่ย นี่เราวิ่งไล่เกียร์หลุด ไม่มีเกียร์หลุดอีกตัวก็ยากหน่อยนะ อุ้ยมา Last Man Standing แล้วอะยังไงดีนะ ไอเราก็วิ่งช้าซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยอะ ใช่ไหม ใช่ไหม เราก็วิ่งช้า ทีนี้ก็ว้าวุ่น ว้าวุ่นจริงๆ ว้าวุ่นจริงๆ Mass Infection โอ้โห ไม่โดน โอ้โห มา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  มาให้เราฆ่าซะดีๆ เรียบไป อะไรนะ อุ้ยทุกคน เราลืมเปลี่ยนตัว งั้นจัดไปอีกราวหนึ่งเลยแล้วกัน มาคราวนี้เราจะได้เล่นเป็นศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็ม เจ็ด โอ้โห skin เหมือนคนเล่นพนัน โอเคแล้วก็ปล่อยร่างคนไปก่อนเลยนะครับ โอ้ซิกแซกนิดนึง ซิกแซกนิดนึง เออ วิ่งไป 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 วิ่งไปตรงนู้น วิ่งไปตรงนู้น ซิกแซกนิดนึง เออ ซิกแซก ซิกแซก เออ โอเค มาแล้วก็มาทำเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะครับ โอ้โห ทำไมเราต้องอยู่ตรงกลางด้วย เรา เรารู้สึกไม่ดีเลยตอนเราอยู่ตรงกลาง โอเค เพื่อนจะทำเสร็จแล้ว เราต้องรีบทำแล้ว เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ไอ้คู โอเค เรามา โอเค เดินเดินไปซิกแซกซิกแซกซิกแซก เออนั่นแหละไป โอ้ง่ายมาก ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยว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 อันนี้ไม่ใช่ละ ต่อไปแต่ยังไม่เปลี่ยนตัวละครนะ มารอบต่อไป จะได้เล่นดีๆไหมวะ มาขั้นตอนแรกแล้วก็ปล่อยร่างโคลนไปก่อนเลย นี่มันเริ่มบ้าคลั่งแล้ว หาเครื่องทำดีกว่า โอ้โห ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมเป็นอย่างนี้วะ โอ้โห โอเค ทุกคนเราได้เป็นอีกแล้วว่ะทุกคน มา ได้เวลามาเป็นอีกรอบหนึ่ง ผมว่าทุกคนในรอบนี้มันน่าจะเก่งแน่เลย แต่เราเอาเชเดสกี้ก่อนดีไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะน่ะ โอเค เรามาเอาคน เอ เอฟ เค ก่อนเหมือนเดิมแล้วกันนะ อุ้ย เขาไม่ เอ เอฟ เค แล้ว ทำไมไม่ เอ เอฟ เค แล้วหรือ ไม่ เอ เอฟ เค แล้วเหรอ ไม่ดีละ เตรียมหลบนะทุกคน ต้องเตรียมหลบ อืม เรียบร้อย เรียบร้อย เดทวัน มาเอาเกียร์หลุดดีกว่า เรียบร้อย มาให้ข้าซะดีๆ เรียบร้อยตายไป จงบอกฉันมาดีๆว่า ไอ้นั่นมันอยู่ไหน ไอ้สิ่งที่เรียกว่าไอ้เชเลสกี้นะมันอยู่ไหน บอกฉันมาซะดีๆว่าเชเลสกี้อยู่ไหน อ่านายอยากโดนอีกคนใช่ไหม มา มานี่ อยากโดนเหรอ เรียบร้อยอยากโดนใช่ไหม อยากโดนใช่ไหม มันก็มาเลย ตัวสุดท้าย เพลงซีเคร็ตซะด้วย โอ้โห ละพลาดละพลาดมากๆเลยอะ ได้เวลาเสกลูกน้อง เรียบร้อย โอ้โห โดนลูกน้องของเราฆ่าตาย โอ้โห บอกเลยว่าลูกน้องของเรานี่มันดีกว่าตัวเราจริงๆนะครับทุกคน โอเค ต่อไป two time ตัวสุดท้ายของ part นี้ โอเค รอบนี้ โอ้มีแต่คนเล่น วัน เอ็กซ์ ว่ะทุกคน เราเซตจุดเกิดไว้ตรงนี้เลยละกัน แล้วก็ทำเครื่องตัด ดูเหมือนว่าเราจะต้องหาเม็ดคุงเม็ดคิดอะไรพวกนี้ก่อนนะครับทุกคน เพราะไม่งั้นจะอันตรายแน่ๆ เนี่ยทุกคนเจอ med kit แล้วเราก็ใช้ med kit เลยนะครับทุกคนตอนนี้ โอเค เพราะว่าเราจะไปแทงหลังมันอีกรอบนะครับทุกคนไปได้เวลา โอเค ทุกคนเราได้ชีวิตที่สองแล้วนะตอนนี้ โอเคแล้วก็มาทำเครื่องชิวๆได้เลยนะครับเพราะเราเราไม่ต้องกลัวแล้ว แต่มันอยู่ใกล้จุดเกิดแล้วนี่หว่าตอนนี้ อื้อหือไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้วอะโอ้ยไม่นะโอ้โห แกจะฆ่าเราอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้ไม่นะไม่นะโอ้ย โอเค แต่ต่างคนต่างวืดครับตอนนี้ โอเคเราต้องรีบวิ่งแล้ว โอเค เรารอด นี่มันวืดนะทุกคน โอเค มันเห็นเราแล้วเราต้องวิ่งแล้ว โอ้ไม่นะ ไม่ดีแล้ว ตาย ตายแน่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 ๆเลย ตายแน่แน่ๆโอเค เราจะยื้อชีวิตของเราไว้ให้นานที่สุด โอ้ไม่นาน เออ โอเคก็ขอ จบคลิปไว้แค่นี้นะครับ โอเค บ๊ายบายนะครับ รอ part ต่อไป